สิงโต
ครับเฮียอยู่ไหนครับเนี่ย
เอาอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาล
อ่าเฮียกลับได้ไหม
มารับหน่อยสิ
ได้ได้ได้เฮียงั้นสักครู่ครับกำลังไปครับ
ครับ
เฮียทำอะไรต่อครับ
วันนี้ได้รับมอบหมายมาจากนอกโลกว่าให้หาว้าไปออกรายการ
เฮียอยากได้แบบประมาณไหน
ยังไม่รู้เลยนะไม่รู้จะยังไง
เฮ้ยเฮียนี่ก็น่าน่าอยู่นะขนมปังก็ได้อยู่นะ
ขนมปังแสนดีนี่ list ไว้แล้วขนมปังแสนดีสิริ
อันนี้นี่นี่นี่เออยาหยีอย่างเงี้ยยาหยีก็ได้อยู่
ไม่รู้จักอะดิ
น่ายาหยีอ่ะหัวทองอ่ะฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวลองลอง
ยาหยีออกออกอ่ะยาหยี
ยาหยี
ไม่ครับ
ไม่ยอดยาหยีของพี่
ยาหยียาหยีเฮียพาโบครับพอดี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 มีเรื่องจะคุยกับยาหยีนิดนึงอะฮะ
ว่า
เราไปคุยกันสองคนได้ไหม
เลยข้างนอกนิดนึง
ยอดนั้นเลยเหรอ
ใช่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 
ยาหยี
สวัสดีครับว่าไงครับ
ขออนุญาตนอกโลกนิดนึงได้ไหมคุยเรื่องนอกโลกนะอ่าไปออกรายการกันไหม
รายการอะไรครับ
รายการหมีไลฟ์ป่ะชื่อหมีไลฟ์
มีไลฟ์อ่ะมีไลฟ์มีไลฟ์
มีไลฟ์ป่ะ
พอดีเขากำลังเฟ้นหาอยู่ครับก็เลย
เฟ้นหาชะนีในเมืองไปเหรอ
ใช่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 ก็เลยคิดว่ายาหยีน่า
เธออย่าเพิ่งเข้ามาเป็นเรื่องของครอบครัวเธอเข้ามาไม่ได้นะ
ตาอยู่
เอาน้องจินน้องจิน
จินเออจินจินลองเรียกจินมาดิจินจินได้อยู่เลยอ่ะจินได้เลยอ่ะ
คือแบบได้สุดจริง
อันนั้นอันนั้นได้เลยจินนี่คือผ่านเลยเฮียผมให้สามผ่านเลยครับ
งั้นงั้นเดี๋ยวหยีให้จินโทรหา
เออให้จินโทรหาเบอร์เฮียก็ได้
ได้
เฮียพอโบนะ
ขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนะหยีนะขอบคุณนะหยี
ครับค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยพูดพูดดีๆลงชื่อดี
บอสเป็นไงบ้างฮะเจอไหมฮะ
อ่ายังไม่เจอใครเลยฮะได้แต่ได้คุยได้คุยกับจินไปละ
อ่าผมมีคนหนึ่งเอาปะ
ใครอ่ะ
ผมหามาให้เฮียชื่อคาร่าเดี๋ยวผมโทรหาก่อนว่าเขาอยู่ไหนเขาอยู่แก๊งเดียวกับขนมปังครับคาร่าแล้วก็คาร่าฮารุครับแล้วก็ขนมปังครับเดี๋ยวผมโทรหาเขาก่อนเกิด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 คาร่าอยู่ไหนครับโรงพยาบาลใช่ไหม
ไปไหนกันเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไปหาครับ
เกิดโรงพยาบาลด่วน
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเฮียครับนี่ครับผมพามาเจอแล้วฮะ
สวัสดีค่ะคุณพาโบ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่อันนี้คือต้องต้องต้องเรียงยืนเรียงตัวแล้วบอกเบอร์ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เยโลเยโลเยโล
ใจเย็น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 
ไม่ขอโทษตอนเนี้ยเงียบกันหน่อยได้ไหมอะหนูฟังใครไม่รู้เรื่องเลย
หลบมาคุยมาคุย
อันนี้นี่เฮียหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
เสียว่าไงคะเสีย
เฮียเรียกเสีย
เอางี้พี่ชอบให้หนูเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหนูเรียกให้
เรียกมึงเรียกกูเรียกไปเถอะแต่จะเรียกเสียเลยรู้สึกไงไม่รู้ว่า
เอามึงพูดเองนะเอามึงพูดเองนะ
เอาไอ้เหี้ย
พี่ไม่เป็นนะน้องเราโดนต่อยอ่ะเราไม่ปกป้องหน่อยหรอผมเขียว
หมอคนนี้มึงก็แบกไม่พักเลยมึงเอาลงก็ทีได้ไหมเนี่ย
คือเออเออรบกวนพูดกับไมโลด้วยความสุภาพนิดนึงได้ไหมคะ
ไมโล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 นี่ใส่น่ารัก
ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆนะคะพอดีมันหน่วงมากเลยผมก็เลยวาง
ให้อภัยผมนะครับให้อภัยผมนะครับให้อภัยผมนะครับโอเคครับ
ไม่
ตอนนี้เราเราเราไม่ต้องคุยเรื่องในในเมืองนะคุยนอกโลกกันนะจะจบจบทีเดียว
อ่าอ่านี่นอกโลกใช่ครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
รบกวนทุกคนเข้าไปในเพจอาร์ตเองแล้วก็ส่ง Facebook ของพวกคุณมาให้ผมเท่านั้นพอไม่ต้องส่งเบอร์ไม่ต้องส่งอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะพี่อาร์ต
ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะ
พี่อาร์ตเขาเปิดบริษัทเลยเหรอพี่สิงโต
เออบริษัทกามฮะ
ถ้าเปิดจริงหนูไปนะบริษัทกามอ่ะ
ใครพูดจะไปนะฮะบริษัทกาม
หนูค่ะ
ผมมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งเป็นบริษัทกามจริงๆเดี๋ยวผมพาไปนะฮะ
พี่สิงโตทำ
ชื่อชื่ออะไร
ชื่อว่าโคตรคูลชื่อว่าโคตรคูล
โทษทีเออเฮียผมมีอีกผมมีอีกเอาปะผมมีแก๊งหญิงล้วนมาเดี๋ยวผมพาไปรู้จัก
รับรองว่าถ้าอยากซีดฮารุรับประกันค่ะว่าซีดแน่นอน
เป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไง
พี่สิงโตขา
ครับว่าไงครับ
คิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงมากฮะ
อะไรวะนะ
ขอจุ๊บหน่อยได้ปะ
ได้ดิฮะ
ในรถได้ปะ
ได้ดิ
หนูอยากคารถอ่ะ
สิงโตครับ
ครับเฮีย
ในเกมมีปุ่มชักไหมฮะ
ชักมีดเหรอฮะ
เออเออเฮียไม่เอาดีกว่า
บอสทำอะไรอ่ะ
แต่เรารอจกปูนไง
จะไปจกปูนตำรวจมั่งไม่พอนะหงุดหงิดใช่ไหมจะไปไหนอ่ะ
ตำรวจไม่พออีก
จีบหญิงเหรอ
ใช่ดิบอสรออะไรอ่ะบอสรถออกบอส
ไปเลยเหรอ
ยังยังเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีเดี๋ยวมีคนมาหาก่อนแป๊บนึง
ใครอ่ะใครอ่ะผู้หญิงผู้ชายแค่นั้น
ผู้หญิงผู้หญิง
แสนดีใช่ไหม
ใช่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 
เติมกัญชามั้งเติมกัญชา
โอ้โหมาเป็นเรนโบว์เลยแค่
ทำไม
สวัสดีครับ
อยู่วิทยาไม่ได้อยากแดกสายไหมที่ผาย
ถ้าจะกินสายไหมอ่ะต้องค่อยๆเอาลิ้นแตะเบาๆ
อยากกิน
เพราะว่าหนูบอบบางมาก
นี่นะมึงนี่นะ
เอ้ยพี่เต๋ามาแล้วพี่เต๋ามาแล้วพี่เต๋ามาแล้ว
แต่ว่า
เยโดพี่เต๋ามาเยโด
คนดีของสังคมเย้เด้อ
ทิ้งสิ่งที่ว่าเป็นตำรวจแย่
คนดีเลยเย้
เฮียแสนดีมาแล้วครับ
แสนดี
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนบอกเธอหรือยัง
ยังไม่ได้บอกเลย เออเออลืมบอก
รบกวนมานี่หน่อยรบกวนมานี่หน่อยขออนุญาตพูดนอกเรื่องคือจะชวนเธอไปออกรายการสนใจไหมหรือถ้าไม่สนไม่เป็นไร
รายการข้างนอกเหรอคะ
รายการข้างนอกครับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะ talk talk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ก็อยู่บ้านไม่ต้องมารายการก็คือ
อ๋อเหมือนแบบเราเราแบบ
วิดีโอคอลกัน
กัน
ใช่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 
ได้ได้
เอาคือทุไร
โอเคเพจพี่ชื่อว่าอาร์ตเองรบกวนเอา Facebook ทักมาหน่อย
ได้ค่ะได้
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับครับ
ว่าครับบอส
ว่า
นักเรียนในร้อยเย็ดดอเขาบอกเขานักเรียนในร้อยว่ะ
พี่ฮารุ
เจ๊ด
โคตรเท่นักเรียนในร้อยแย่
ตำรวจของไทย
กูไปลาออกไปไม่ได้ต้องสองแสนนะ
ลาออกเลยเหรอไม่เอานี่
เฮ้ยพี่มันโคตรเท่เลยว่ะ
คุณตำรวจอยากนั่งรถคุณตำรวจเลยครับนั่งได้ไหม
โจรในคราบตำรวจ
นั่งได้แต่ห้ามขับ
เอาดิเอาดิ
ไปดูเขาทำงานดีกว่าป่ะ
เออดูทำงานดูทำงาน
เออใช่โชว์ฝีมือหน่อยนักเรียนตำรวจเต๋า
เปิดเซเลนนะฮะ
เย้โดนเปิดไฟเลนเย้
เพื่อนผมสองคนเขาบอกเขาอยากไปเที่ยวคุกอะครับ
ฮะ
นี่คุณหมวยคุณหมวยเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นี่ใครครับเนี่ย
น่าสิฮะ
มิวค่ะมิว
ผมสวย
แปลว่านมหรือเปล่า
ต้องรู้จักโทมัสทอแน่
ๆมิวเด็ดค่ะ
ไอ้ที่โดนจับแล้วกูโดนจับแล้วโดนจับแล้ว
แต่เอาทำอะไรผมวะเนี่ย
ขออนุญาตค้นตัวนะฮะ
ค้นตัวอะไรไม่มีอะไรให้ค้นเฮ้ยจำจำ
วิ่งวิ่งดีวิ่งดี
เฮียเฮียบอสนาทีบอสจับผมทำไมเนี่ย
คือเป็นเพื่อนกันเราต้องเป็นคู่ซ้อม
ผมถ่ายภาพไปแล้วนะครับคุณใช้ความรุนแรงกับผมนะครับผมจะแจ้งนะฮะ
ไม่ไม่ผมยืมคุณซ้อมไงซ้อม
ซ้อมอะไรคุณซ้อมอะไร
คุณ
ผมยังเป็นนักเรียนตำรวจอยู่
ผมจะฟ้องให้คุณออกมาอยู่ของผมเลยผมจะฟ้องให้คุณออก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าฟ้องอ่ะไม่ได้ไม่ได้ออกมาอยู่นะออกนอกประเทศบอกเลยว่า
อยากเรียนรู้การทำงานว่ะคุณตำรวจเต๋าอ่ะ
อยากเรียนรู้การทำงานเหรอ
ใช่
ใช่ฮะ
ไม่อยากเรียนรู้อยากดูอ่ะ
เราไปจับยาเสพติดไหมล่ะคือเราไม่เล่นสีเทานะเล่นเล่นจริงจับยาจริงๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปปรึกษาคุณมิวคนเมื่อกี้
ปรึกษาอีกแล้วปรึกษามันเรื่องใหญ่อะปรึกษา
ทำไมใช่เออทำเลย
ทำเลย
ไม่ผมทำแล้วผม
เนี่ยเนี่ยแล้วอย่างนี้ก้าวหน้าได้ไงไม่รู้จักตัดสินใจเองก้าวหน้ายังไงอ่ะ
เด็ดขาดเลยเด็ดขาดหน่อยเด็ดขาดหน่อย
ได้ข่าวว่าคุณพาโบนี่หลายใจมากเลยนะ
เฮ้ยได้ข่าวมาจากไหนครับน่ะ
เปลี่ยนสาวเลยผมมีอยู่คนเดียวครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
นี่แบบอ๋อเมลอนเหรอ
ผมไม่เคยเป็นแฟนเมลอนนะผมไม่เคยเป็นแฟนใครเลยนะครับ
พี่ก๊อตมายังไงไม่ไม่
เขาไม่ได้คุยไม่คุยกับเราเยอะ
เกิดเกิด
ครับผม
พี่ก๊อตมาแล้วครับถ้าปิดปากได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
คือคนละก๊อตแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่คือตอนนี้อยากดูการทำงานของคุณตำรวจเต๋าเนี่ยคือยังไงอ่ะ
ไปได้ด้วยแต่ว่าไม่สามารถที่จะแบบลงปฏิบัติงานได้นะ
ครับใช่ใช่ก็ก็ก็นั่งอยู่ในรถนะฮะใช่ดูการทำงานของพี่ชายผม
ทำไมเคร่งจังเลยเนี่ยตึงจังเลยอ่ะ
หย่อนหย่อนมั่งก็ได้นะฮะ
ใช่หย่อนหน่อยกลัวเครียด
โอ้ย ถ้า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 มิวถ้ามิวไม่ทำอย่างเงี้ยมิวก็จะโดนข้างบนลงโทษอีกทีนึง
อ๋อ
มึงมองอะไรมึงมองอะไร
เอาเหี้ยตกใจเลยอยู่ดีหามึงมองอะไรกูยืนมองเขาอยู่เนี่ยคุณตำรวจไปส่งแลนแดงได้ไหมฮะพอดีไม่มีรถนะฮะ
ได้ครับได้
ขอบคุณครับไปแลนแดงครับ
ใช่ตัวแรง
พี่เต๋าเขาเบิกรถอะไรเบาด่ะ
นั่งเบิกเบิกรถบัสมา
ศึกษา
ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้
อ๋อไปไปคันนู้นครับ
มึงได้กูไปทัศนศึกษาเลยคันนั้นน่ะ
นี่นี่นี่เนี่ยมาคันนี้เร็ว
ไม่เอากูจะไปจกปูนกูจะไปจกปูนเอ้ยไม่ใช่จะไปจกจะไปขูดหินปูนจะไปขูดหินปูนจะไปขูดหินปูนรถสองชอบไปเปลี่ยนรถสองรถสองรถสองชอบแปดรถสอง
จะไปจกปูนหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับผมจะไปจกปูนจะไปจับผมหรือเปล่าแค่นั้นอ่ะ
เออจะไปจับพวกผมกันหรือเปล่า
เจอสนามบินนะสนามบินนะรู้ใช่ป่ะ
ข้างล่างบอสข้างล่างแชดโดดีบด้วยฮามาอิฮามิฮาโนฮาบาบูโดนึกว่านั่งกับทาคุมิเนี่ยบอสเลี้ยวนี่นะครับ แยดโดโคตรจะโก้โอริโอได้ปะครับ เรียบร้อย ออกไงนะทีนี้พ่อ พ่อออกไงล่ะพ่อ ออกไง ยิบหายแล้วออกไงอ่ะ บอส
เรียกช่างมายกได้ป่ะเครื่องรถพังรถพัง รถพัง
เรียกช่างอะไรกันบอส เนี่ยเข้าตึกเนี่ยมอสถอยหลังครับทางเข้าอยู่ข้างหน้าอะไรแล้วก็เลี้ยวขวาเห็นป่ะครับเนี่ยทางเข้าอยู่นี้บอกว่าไงอยู่ข้างบนเจอข้างบนเลยข้างบนที่จกอ่ะอ่าที่จกปูนอ่ะอยู่ฝั่งหนึ่งบอสฝั่งนู้นขึ้นผิดตึกขึ้นผิดตึก
ผิดตึกเหรอ
ใช่บอสเรามาผิดตึก ตึกมาอยู่ฝั่งนึง เย้ยผิดตึกบอส บอสฉายแสงเลยเนี่ยเว้ย มาอย่างเท่ไอ้ยังผิดตึก
โจรกระจอกกันสัตว์โจรกระจอก
ตึกนี้มีเหรอตึกนี้ไม่มี
จบไปแล้วจบไปแล้วผมจบไปแล้ว
ไปไปไป
ใช่แกเขารู้รู้สองคนนะ ขวาบอสขวาบอสไปบอส บอส เต็มสิบแล้ว เย็ดเย็ดเย็ดโด ไม่แล้วบอสจะเหินทำไมผมไม่เข้าใจอ่ะครับบอส บอส บอสเป็นอะไรเนี่ย บอส บอสพูดกับผมหน่อย
มึงเห็นตอนที่รถบินนะไอสัตว์
เห็นดิบอส
จระเข้
อะไรอ่ะ
จระเข้ใต้รถช่างไม่ยังไม่เก็บ
บอส บอสเดี๋ยววันนี้จะได้จบไม่ได้ปูนเดี๋ยวบอส บอสทางคนซ้ายนะจัดไปบอส
สวัสดีครัช
อันยังอันยัง
ว่าไงฮะ
คุณบอกว่า
ชื่ออะไรนะฮะทัที
อะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ทำไมหรอ
อยากรู้จักนะฮะพี่ชายผมเพิ่มคุณอยู่ฮะ
ไม่เป็นไร
ก็กดสับฮะ
บอสไปเถอะ
ทำไมอ่ะไม่เล่นด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะไปเถอะพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยคนแรกว่ะแม่งน่าค้นหาว่ะ เฮ้ย
เอาดิเอาดิสู้ดิสู้ดิ
คนที่ปฏิเสธผมเย็ด
สู้ดิสู้ดิเฮียมึงคือขุนแผน whatcity ขุนแผน whatcity ทำอย่างเงี้ยมึงไม่ถูกลองดู ลองดูเต็มที่เขาเอามีดแทงมึงแค่นั้นเองกูกด เอฟ สอง ให้กูกดทันอยู่แล้ว ดิ
เอาจริงเหรอวะ
เออเรามีแคปหน้าจออยู่แล้วไปเลย
วันนี้อีกรอบฮะ
ครับว่าไงฮะ
เหงาจังเลยอะทำงานด้วยได้ป่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ได้ทำ
อยากไปอ่ะแล้วทำอะไรฮะแล้วทำอะไรฮะแชทดอ What's up bro
โย
Yeah man
แซบโบเหี้ย เดี๋ยวจะโดนตีแล้วแซบโบ
มันเป็นทักทายโถมันคำทักทายของวัยรุ่นอะ ไปบอสไปคุยจ่าดีกว่าบอสส่งเขาไปรักษาต่างประเทศดีกว่า
ไม่มีอะไรหรอก
บินมา
จากขึ้นรถแล้วก็
ให้ให้ให้ลูกไปก็ได้เธอ
โนเนียไปขับรถให้เฮียพาโบ เดี๋ยวพาเดี๋ยวเมลอนจะพาเฮียไป
ให้เมลอนพาเฮียไปดีกว่า
นะรักษาตัวดีๆนะ
จำไว้นะสองคนนี้เขาเป็นคนที่ช่วยดูจ่าไปนะจ่า ถ้าจำได้อย่าลืมเขานะ
ไม่ลืมแน่ครับ
จำแต่สิ่งดีๆนะลูก
อย่าเป็นลูกโดนได้ไหมห้อง
กอดหน่อยได้ไหมครับ กอดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ลูกด้วย อ่ะอ่ะโอเค
เนี่ยเนี่ยขับคนนี้ไปเหรอ
กอดได้ไหมครับกอดได้ไหมครับแมว
หนูอยากกินหนูอยากกินนมอัดเม็ดเยอะนะลูก
อยากกอดด้วย
กินนมอัดเม็ดอะดีมาก
กอดผมด้วยสนใจผมหน่อย
จะบอกอะไรจ่าไหมฮะจ่าจะไปแล้วครับ
รีบกลับมาหายไว
ฝากดูแลหมามีด้วยนะครับ
ๆไม่ต้องห่วง
หมามีแสนดีกับหมามีแสนสวยครับ
ไม่ต้องห่วงเลยตรงนั้นนะไม่ต้องห่วงเลย
ตอนนี้บอกอะไรจ่าหน่อยเร็วจ่าจะไปแล้วที่ร้านที่ร้านง่วงแล้วเหรอ
นิดนึงค่ะ
หรอ
ครับ
ครับพี่นวเนีย
ดูแลตัวเอง
เจอไม่เท่าไหร่เป็นที่รักแล้วเหรอ
คือคนเราไม่ควรเสียเวลาชีวิตไว้เฮียหนูมองแบบนี้คือคุยกันรู้เรื่องก็คือคบกันเรียนรู้กันไปจบ
บ้านอยู่ไหนเราบ้านอยู่ไหนเรา
กูแยกประสาทไม่ทันแล้วใช่ไหมข้างหลังกูบุกบ้านแล้วเดี๋ยวกูกำลัง
หนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไป
พี่กี้มีอะไรพูดจ่าบ้าง
คุยกับจ่าแล้ว
ขอให้จำความได้เซอร์เจนนั้นอาร์มคนนี้ยังรออยู่ค่ะ
เย็ดโดคมคมไอ้สา
เย็ด เยลู เฮ้ยเยโรเต่าว่ะ
เย็ดโด เย็ด
โด เยโร
ใครมีตังค์สักสองแสนไหม
จะ
ไปลาออกจะไปลาออก
สรุปเราเป็นแฟนแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวก่อนก็ได้รอคุยไปก่อนก็ได้จะได้รู้
เย็ดเย็ดเย็ด
อะไรครับเฮีย
เฉพาะในนี้เหรอ
เฉพาะในนี้พอเฮีย
ไม่หนูว่าเอางี้ดีกว่าเราตัดสินใจคบกันเลยดีกว่าแล้วปล่อยให้เวลาที่ผ่านไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นการเรียนรู้กันและกันดีกว่าไหม
เฉพาะในนี้
เจดูเฉพาะในนี้ครับ
ข้างนอกแอบแซบก็พอแล้วข้างนอกแอบแซบก็พอแล้ว
เจดู สู้มือสู้มือ
เปรี้ยวปากเลยอย่างเงี้ยอย่าไม่มีใครสนใจจ่าเลยแค่พัก มัวแต่แอบแซบกันอยู่เหี้ย
ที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 ลืมลืมจ่าอ่ะ
เจอกันนะจ่า
ครับเจอกันครับไม่อยากไปเลย
ไปส่งหน่อยได้ไหม วิ่งมาไกลมากเลย